ครับโทษนะเออเดี๋ยวเออเดี๋ยวผมขอถ่ายวิดีโอสวยๆหน่อยคู่นี้เออนั่นแหละอ่ะ ถ่ายสวยๆหน่อยคู่นี้ชอบ
คู่นี้สามยกครับอาจารย์
แน่นอนยังคู่ได้ถูกคู่ อ่ะถูกคู่เลยคู่นี้
คู่นี้ชกกันสามยก นักมวยทางด้านมุมแดงนิวตะวัน เพชรบ้านนา น้ำเงินครับเพชรมณี เกียรติเข็มทองและคู่ต่อไปครับ พื้นที่พื้นที่ หมูหินหมูหิน เจ็ดพันล้านครับ ยกที่หนึ่ง
ตีลูกตี ตีเทพเออตี บังให้แน่น ตอดด้วยตอดด้วย เอ้ย เป็นเป็นลูกเป็น บังด้วยเทพ เอ้ย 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 ตีเลยตีเลยรอดไหน ฟังเลยฟังเลยเทพ ฟังด้วยฟังแน่นๆ ไกลไกลลูกไกลไกล เออไกลไกลลูกไกลไกล ตีตี
โอ้เยี่ยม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 
หมดยกที่หนึ่ง
ต่อยกันดีมาก
คุณทิ้งครับทิ้งตัว อาพี่เลี้ยงลง ยกที่สอง โดยยกที่เก้าเป็นการแสดงเสียจาก ข้าวเหนียวลูกดาราท่าข้าม
โอ้ยพลิกเลย
ไม่ไหวฮะอาจารย์ต้องยุติการชกนะครับ
เออลองเลย
ครับก็เพราะฉะนั้นยุติธรรมบนเวทีเราทีครับ ยุติการชกแล้วนะ
ไปขอโทษเขา ก็แน่นอนนะ แน่นอนจริงแน่นอนจริง แน่นอนจริงแน่นอนจริงแน่นอนจริง โอ้พลิกชนะโทษทีโทษที
น้ำเงินเป็นผู้ชนะครับ